ค่าความเป็นไทยร่วมมือร่วมใจอนุรักษ์วัฒนธรรมท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดตรัง FM 91.25 เมกะเฮิรตซ์จากนี้ไปขอเชิญท่านติดตามรับฟังรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ดำเนินรายการโดยนายหนังมนูญกำเนิดทองค่ะ
ช่วงลำดับต่อจากนี้ไป ท่านจะได้รับฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ ดำเนินรายการโดย ดีเจนายหนังมนูญกำเนิดทอง
เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือน เราเป็นคนใต้อย่าได้ลืมเลือนช่วยกันตักเตือนและโลกโลกล้านล้าน วัฒนธรรมบ้านเราและสืบทอดยาวนาน วัฒนธรรมบ้านเราสืบทอดยาวนานโกยาตายายให้ไหวของดีของดีแล้วให้ไหวของดีหนุ่ย ปากใต้อุดมและสมบูรณ์มากครัน ภาคใต้อุดมและสมบูรณ์มากครันธรรมชาติสีสันและสง่าราศี นั่งลุงโนราลิเกปากามี นั่งลุงโนราลิเกปากามีรวมสร้างความดีศักดิ์ศรีชาวใต้ โอ้แล้วรวมกันสร้างความดี เพื่อศักดิ์ศรีชาวใต้นะโลกโลกล้านล้านเฮอ
เกิดมาชาติหนึ่งต้องทดแทนแผ่นดินเกิด การรักษาวัฒนธรรมคือการรักษาชาติ สำนึกในหน้าที่และความรับผิดชอบ นะครับ นั่นคือเป็น สิ่งที่ทุกคนควรจะทำในการดำเนินชีวิต นะครับพบกับรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมใต้ กับศิลปินมานุนกำเนิดทองทางสวทตรัง 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับ เวลาเนี้ยประมาณบ่าย 2:10 น.โดยประมาณตรงนั้น ภาคประชาชนวันเสาร์อาทิตย์ก็มารวมจัดรายการทางสวท.ตรัง นำประสบการณ์ในเรื่องราวต่างๆมาเล่าสู่กันฟัง มากันโดยจิตอาสานะครับไม่ได้มีเงินดาวเงินเดือนเลยแต่ว่า พวกเราก็จำเป็นที่จะต้อง มาเล่าสู่กันฟังเอาหยิบยกเรื่องราวประสบการณ์ดีๆทุกรายการเลยครับนะครับเราได้จิตอาสากัน ไปภาคประชาชนทางสวท.ตรัง หลายๆท่านกับสแกนฟังสวท.ตรังอยู่ตลอดนะครับ อยู่นอกเมืองชานเมืองต่างอำเภอก็ฟังได้นะครับ เรากำลังส่งของสถานีนี่ครับส่งได้ไกลมากสวท.ตรังเป็นสถานีของรัฐบาลนะครับนำเสนอข่าวสารเรื่องราวที่เป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟัง เป็นประโยชน์เรื่องราวความเคลื่อนไหวของประเทศชาติบ้านเมือง ข่าวต้นชั่วโมงนี่สำคัญนะครับถ้าเราไม่มีเวลา ในการที่จะดูทีวีไม่มีเวลาในการจะดูข่าวสารทาง โซเชียลแอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยเราสามารถฟังสวท.ตรังได้ นะครับ ล็อกตั้งไว้เลย 91.25 เมกะเฮิรตซ์นะครับ ทุกรายการ นะทั้งอาทิตย์นะครับจะเป็นสาระจะเป็นประโยชน์จะเป็นข่าวสารที่เชื่อถือได้ <coughs> ต่อไปครับ เป็นข่าวสารที่เชื่อถือได้ของบ้านเมือง พอเป็นข่าวที่กลั่นกรองมาแล้วถ้าเป็นข่าวคราวต้นชั่วโมงอะไรพวกนี้นะครับ อะไรเกิดขึ้นในโลกใบนี้นะทางสวท.ตรังก็มาสรุปข่าวให้ท่านผู้ฟังได้รับรู้ แต่บางท่านก็ ไม่มีเวลาได้ดูทีวีแล้วครับ ก็คอยฟังข่าวสแกนตั้งไว้เลยทำงานไปพลาง ขับรถไปพลาง ฟังข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหว ของบ้านเมืองมันจำเป็นอย่างยิ่งในบางครั้ง เราก็ต้องรับรู้ไว้บ้างนะครับรับรู้ทั้งหมดกับ มันมากมายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในแต่ละวันในโลกใบนี้นะครับ แต่เรื่องราวที่จำเป็นนะครับเราก็ควรรู้ไปบ้าง ว่ามันไปถึงไหนแล้ว โลกใบนี้ไปถึงไหนแล้วสังคมนี้ไปถึงไหนแล้ว ประเทศชาติไปถึงไหนแล้วมีอะไรที่อัปเดตเขาเรียกว่าอัปเดตไม่ ก็จำเป็นต้องศึกษาอยู่ตลอดนะครับท่านผู้ฟังครับเพราะว่าความเคลื่อนไหว ของโลกใบนี้ความเคลื่อนไหวของสังคมมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวัน ซึ่งฉะนั้นเราเองก็จำเป็นต้องศึกษาไว้มั่งต้องรับรู้ไว้มั่งในเรื่องราวที่ ของส่วนรวมนะครับ อันจำเป็นแต่ฟังสวท.ตรังนี่ครับมีอะไรที่สำคัญจำเป็นจริงๆ ผมมีความเชื่อมั่นว่า ท่านได้มีความรู้พร้อมๆกับเพื่อนนั่นแหละครับ เรื่อยๆได้รู้ก่อนเพื่อนเราเรื่องราวที่มันเป็นสาระ นะครับฝากกันไว้ 91.25 เมกะเฮิรตซ์สวท.ตรังนะครับ ข่าวสารเชื่อถือได้เพราะเป็นสถานีของรัฐบาล ชื่อเต็มๆสวทนี่คือสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดตรัง นะครับทุกจังหวัดก็จะมีสถานีสวท เป็นสถานีของรัฐบาลนะครับ นำเสนอข่าวสารของรัฐบาลเป็นหลักนะครับ ครับนี่คือรายการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทย ผมศิลปินมานนท์กำเนิดทองมาเล่าสู่กันฟังพูดคุยกัน ทั่วๆไปนะครับพอหอมปากหอมคอนะครับ คงจะไม่ ถ่ายรายการนะครับเดือนนี้น้องธีรยุทธชลสิทธิ์น้องนุกก็เป็นฝ่ายเทคนิคของรายการ จะได้เปิดเพลงให้ฟังช่วงท้ายๆรายการ แต่ก่อนหน้านี้เดี๋ยวผมพูดคุยกันสักนิดสักอุ้ยนะครับ ก็รู้สึก จำเสียอาทิตย์แล้วครับไม่ค่อยได้มาพูดคุยกันเพราะว่า ไปต่างจังหวัดกันไปมั่งภารกิจ ส่วนตัวก็มากมายเหมือนเดิมนะครับไปเดินงานนั้นเดินงานนี้ ในบางครั้งก็ไม่ได้พูดคุยกับท่านผู้ฟัง วันนี้ก็ได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับปัจจุบันนี้ครับ เขาเรียกเรื่องวัฒนธรรมประเพณีเขาก็ เดินทางไปตามขั้นตอนในวัฏจักร365วันนะครับเขา ที่ผ่านมาของเราเรื่องการสงกรานต์กันเลย จำเป็นอย่างยิ่งที่เราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์ สืบทอดกันมาเรื่องประเพณีวัฒนธรรม ที่ผ่านกันมาเดือนนี้ก็เดือนเมษายนนะครับเมษายน วันที่13เมษายนนี้ก็เป็นวันสงกรานต์หรือว่าวันปีใหม่ไทยนะครับ ปีใหม่ไทยนั่นคือวันสงกรานต์นะครับ วันพระบุรุษก็ว่าเป็นวันที่ สำคัญต้องมี ประเพณี ขั้นตอนหรือว่าการ อะไรต่างๆที่บรรจุอยู่ในวันสงกรานต์นั่นคือก็เรียกว่าเป็นวันที่คนไทยเราก็คือ รดน้ำสาดน้ำใส่กัน รดน้ำผู้สูงอายุขอพรจากผู้สูงอายุ ซึ่งเป็นประเพณีอันสวยงาม ที่ได้ยึดถือมาเป็นเวลาช้านานนะครับ ผมเองก็ได้มีส่วนร่วมไปหลายๆแห่งในช่วงที่สงกรานต์ที่ผ่านมา คือเป็นการให้ขวัญกำลังใจของผู้สูงวัยนะครับ ว่าลูกหลานก็ไม่ได้ทอดทิ้ง ลูกหลานก็ไม่ได้ทอดทิ้งยังมาดูแลกันให้กำลังใจกันให้พรกันไปนะตาม ขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขาสืบทอดกันมาเป็นเวลาช้านานนะครับ สร้างความอบอุ่นในสังคมนะครับความอบอุ่นได้เกิดขึ้น ผู้สูงวัย ผู้เฒ่าผู้แก่ก็ไม่ได้ถูกทอดทิ้ง ลูกหลานก็ได้สำนึกในบุญคุณของพ่อแม่ บรรพบุรุษครูบาอาจารย์อะไรก็แล้วแต่ในสิ่งเหล่านี้นะครับเป็น ประเพณีที่น่ารักของคนไทยส่วนหนึ่งนั่นคือ วันสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้สูงวัยก็ผ่านไปด้วยดี นะครับ ก็ผ่านไปด้วยดีใน ช่วงเทศกาลสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับเด็กวัยรุ่นก็ สาดน้ำกันตามเรื่องตามราว ชาวฝรั่งทางชาตินะครับทางชาติเข้ามาก็ประทับใจเหมือนกันนะครับ ประเพณี วันนี้สงกรานต์ของเมืองไทยเราเนี่ยแต่กรุงเทพนี่ก็สนุกสนาน นะครับฝรั่งเขา สาดน้ำสนุกสนานกันนะครับมันพอดีนะครับมันฤดูเมษานี่มัน ก็เรียกอากาศมันร้อน พออากาศร้อนในสาดน้ำสาดได้กันบ้าง สนุกสนานเป็นเรื่องราวของนันทนาการบันเทิง จะสาดแบบ นอบน้อมจะสาดแบบหยาบๆก็สุดแล้วแต่ แต่จริงการสาดน้ำนี่ก็สาดกันแบบสุภาพสุภาพ ทางดังเดิมมันนะครับก็รดน้ำกันแบบสุภาพสุภาพ แต่บางครั้งเด็กวัยรุ่นอาจจะสาดกันแรงๆกันไปสักนิด น้ำที่สาดนี่ก็ ต้องน้ำที่สะอาด ใส่ดอกไม้เข้าไปน้ำหอมเข้าไปนะครับ คืออยากให้วันสงกรานต์เนี่ยเป็นวันที่ดีอันนี้เราแจ้งเร่งย้อนหลังนะครับท่านผู้ฟังครับ เร่งย้อนหลังถึงวันสงกรานต์ ปีใหม่ไทยที่ผ่านมา ยังอยู่ในช่วงของเดือนเมษายนนะครับ ก็อดที่จะพูดไม่ได้เรื่องดินฟ้าอากาศ เรื่องสุขภาพ เพราะว่า เจอมามากนะครับเจอมามากในเรื่องด้านสุขภาพเนี่ย อากาศมันก็ร้อน โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมามากมาย ร้อนมั่งเย็นมั่งร้อนมั่งเย็นมั่ง เรื่องสุขภาพกันหรือก็แล้วแต่นะครับท่านผู้ฟังครับก็ยังเป็นเรื่องราวที่ต้อง เอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง นะครับ ต้องเอาใจใส่อย่างต่อเนื่องปัจจุบันนี้ คนเป็นโรคแปลกๆมากก็ไม่เข้าใจหนึ่ง อันมี จากวัยรุ่นบางทีอายุยังไม่มากก็ถึงวัย ต้องจากไปโดยโรคภัยไข้เจ็บที่เขาเรียกว่ามะเร็งนั่นนะครับ มากปัจจุบันเนี่ย ก็ต้องเอาใจใส่ดูแลตัวเองตั้งแต่เรื่องการ รับประทานอาหารในการใช้ชีวิต ความกดดันความเครียดนี่มันเป็นบ่อกเกิดของเชื้อโรคนะครับท่านผู้ฟังครับเป็นบ่อกเกิดของโรค นะครับความเครียดนี่เป็นบ่อกเกิดของ สุขภาพที่มาของสุขภาพเนี่ย สังเกตเลยครับถ้าเราเครียด ปากหมากินไม่ได้นอนไม่หลับนี่เดียว เขาเรียกว่าสุขภาพเราก็จะแย่กลายเป็นโรคขึ้นมา ที่เขาเรียกว่าบางคนเป็นโรคซึมเศร้า แพนิคอะไรที่เขาว่ากันนะที่ว่าทุกคนได้เจอกันอยู่เนี่ย ถ้าเราทำจิตใจเข้มแข็งนะครับพยายามทำจิตใจเข้มแข็งปรุงให้ตกแยกให้ได้ โดยหลักการของพุทธศาสนาเนี่ย มันก็ช่วยได้บางทีปล่อยวางเสียบาง ในบางเรื่องนะครับ เราต้องปล่อยวางเสียบางถ้าไอ้ได้ดังใจเราทุกเรื่องมันไม่ว่าเรื่องไรนะครับมันเป็นไปไม่ได้มันเป็นไปยาก นะครับมันเป็นไปยากเพราะธรรมชาติมันสร้างมนุษย์สร้างสังคมไว้เป็นแบบนี้ ความเปลี่ยนแปลงในสังคมนี้มันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสมัยของมัน นะครับเราไปเครียดไปจริงจังมันมากมายก็ไม่ได้ ผลสุดท้ายมันก็ลงตัวโดยการ คำสอนของ พุทธศาสนานี่แหละครับปล่อยวางในบางเรื่อง นะครับให้ยึดถือว่า คนเราไม่ได้อยู่ถึง100 ปีแล้วปัจจุบันน้อยมากเราก็พูดปนันกันอะไรกันไม่ได้หวานะแต่ว่าโดยหลักความเป็นจริงในที่เกิดขึ้นนะอายุคนมันจะสั้นลง อาจจะเป็นเพราะสิ่งแวดล้อมหลายๆอย่าง อาหารการกินเอ้ยความเครียดเอ้ย นะครับแล้วก็ มันมากมายเราต้องยอมรับสภาพ ตรงนี้ให้ได้ครับท่านผู้ฟังครับว่าไอ้นี่เราไม่ได้เล่งเรื่องราวที่ ให้ไม่เป็นมงคลและไม่ใช่นั่นคือสัจธรรมของชีวิต ต้องยอมรับว่า เกิดแก่เจ็บตายมันเป็นเรื่องธรรมชาติของมนุษย์ของสัตว์โลกทุกอย่างเลยครับ ตราบใดที่เรามีลมหายใจอยู่นี่ก็เราสร้างความสุขใส่ตัวให้มากโดยไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่น นะครับดูแลสุขภาพอาหารการกิน นะครับแต่ผลที่สุดเราก็ไม่สามารถรั้งความชราไปได้ มันเป็นหลักธรรมชาติ ทำความดีมนุษย์เป็นสัตว์สังคมคือสร้างความดี นะครับสร้างความดีอย่าให้คนอื่นเดือดร้อน ก่อนจากไปอย่าให้คนเขาสาปแช่งให้คนเขามีความรู้สึกว่าห่วงเยย ว่าเราไม่น่าจากไปอะไรแบบนี้นะครับประมาณนั้นแหละครับ มันก็เท่านั้นเองในบางครั้ง เราอย่าไปลุ่งยึดมั่นกับเรื่องที่สมมติให้มันมากเกินไปในบางครั้ง สมมติว่านั่นมันของจ้านไหนนั่นมันของจ้านนั่นมันของเรา พอถึงที่สุดมันก็ไปลงคำสอนของพระพุทธศาสนานั่นแหละว่าไม่มีอะไรเป็นของใคร นะครับใช่เช่นว่าเขาว่า พระเคย บอกให้ฟังว่าเช่นว่าพิธีรดน้ำศพนี่ครับแต่ผมก็แล่งไปเลยเปื่อยนะครับ รดน้ำศพนี่ทำให้คนรุ่นหลังได้เห็นว่าฉันนอนแบมือเห็นไหมฉันไม่ได้เอาอะไรไปเลย มันเป็นกุศโลบายรดน้ำศพไม่เคยเห็นว่าเห็นไหมถึงที่สุดฉันก็ไม่ได้เอาอะไรไป ฉันแบมือให้คนลูกหลานให้คนข้างล่างได้รดน้ำศพ ฉันไม่ได้คน ทรัพย์สินอะไรไปมากมาย แต่ว่าการดำรงชีวิตของมวลมนุษย์มันก็ต้องมีทรัพย์สิน ตามความเหมาะสมปัจจัยสี่มันต้องมี บ้านที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค อะไรล่ะปัจจัยสี่ลืมไปข้อหนึ่ง ปัจจัยสี่มีอะไรมั่งข้อหนึ่ง ที่อยู่อาศัย ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค ปัจจัยสี่นี่มันปัจจัยสามอยู่ ช่วยตอบหน่อยชอบหน่อยคนข้างๆ อาหารที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่มยารักษาโรค บางทีก็ลงเหมือนกันนะครับอาหาร ที่อยู่อาศัยเครื่องนุ่งห่ม ยารักษาโรค แต่ปัจจุบันเราเพิ่มปัจจัยห้าปัจจัยหกขึ้นมามากมาย นะครับ มือถือก็กลายเป็นปัจจัยห้ารถ ปัจจัยหกอะไรก็ว่ากันเลยแต่กำหนดนะครับแต่เรากำหนด เรานี่ก็เหมือนเดี๋ยวผมพูดนะครับว่ามันไปทำยุคทำสมัย ปัจจุบันนี้โทรศัพท์มือถือนี่ มันก็เป็นเรื่องจำเป็นกับคนที่ประกอบอาชีพเหมือนผมนี่จำเป็นมาก บางทีรับข้อมูลข่าวสารในการที่มาทำงานเนี่ยทำงานมันต้องอยู่ในโซเชียลทั้งหมดในการโอนเงินในการรับข้อมูลข่าวสารเนี่ยต้องจำเป็นต้องใช้แอปพลิเคชัน นะครับแต่ว่าทุกอย่างมันมีต้องด่านเสมอครับท่านผู้ฟังนะครับมีทั้งบวกทั้งลบ นะครับถ้าเรามัวแต่หมกมุ่นกับตัวทรัพย์มากจนเกินไปไม่ต้องทำมาหากิน มันก็ผ่อนไปเหมือนกัน สิ่งที่ไม่คอยเรานั่นคือเวลา เข็มนาฬิกานี่มันเดินไม่มีการรอคอยนะครับ <laughs> มันไม่ได้ทำเพลกาแยกแยะกันเองนะครับ ใช้สติใช้ปัญญาของเราเนี่ยแยกแยะกันเอาเอง ทิ้งท้ายรายการไว้สักนิด พูด เรื่องราวของการเลือกตั้งนะครับมาวันที่11พฤษภาคมนี้มีการเลือกตั้งนายกเทศบาล นะครับการนี้เชิญชวนให้ไปเลือกตั้งกันเลยครับ ถือโอกาส พูดคุยในรายการเชิญชวนไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งผู้นำนายกเทศบาล สมาชิกอะไรก็แล้วแต่ เลือกใครก็เลือกคนนี้คนนี้สามารถเป็นตัวแทนของเราได้อันนี้ก็นำเสนอเชิญชวนไปเลือกตั้งวันที่11พฤษภา ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาเข้าหัวเลือกตั้งไปใช้สิทธิ์กันเลือกผู้นำ เพราะการเมืองผันผือมันก็เป็นฝันเฟืองของสังคมอยู่ดีนั่นแหละครับ นะครับ จะผลลัพธ์จะออกมาเป็นพลืมอยู่ที่พี่น้องประชาชนจะเลือกผู้นำที่ทันป่าดีก็ทำงานเป็นตัวแทนของเรา อันนี้เป็นปากเป็นเสียงงานนะครับไม่ได้ เขาเรียกว่ารณรงค์ให้ไปใช้สิทธิ์ในการเลือกตั้งไม่ได้หาเสียงให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด นะครับ ก็เดียวให้น้องธีรยุทธชลสิทธิ์น้องนุกนะครับ เปิดเพลงให้ฟังกันในวันอาทิตย์ ช่วงบ่ายๆอากาศร้อนๆอยู่บ้านก็ฟังเพลงกันไปขับรถก็ฟังเพลงกันไป อย่างมีสตินะครับบางคนไปพักผ่อนหย่อนใจ ทำงานอยู่ที่บ้านเปิดเพลงฟังรายการ อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยผมศิลปินมนูญกำเนิดทอง กับอาสามาจัดรายการ ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ ฟังเพลงกันเลยนะครับจากน้อง นุก ธีรยุทธชลสิทธิ์ วันนี้ผมมนูญกำเนิดทองสวัสดีครับ
ในว่าน้องไม่ขี้ฮอก ในว่า